สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเป็นทางการตอนนี้เราอยู่กันในเกม Vanguard Dear Days 2 ในโหมด Vintage โดยเจอกับผมเดน Exelion
ระบบคนเดิมไฟเตอร์เบรฟครับ
และวันนี้ผมจะเล่น deck Spy Brother สาย Dudley Emperor
อุ๊ยส่วนทางผมจะเป็นสายน้องซาร่านะเฟมูน
และเราก็จะเริ่มเกมกันเลยแต่ decklist ก็อยู่ท้ายคลิปเหมือนเดิม
เหลือสามใบ
スタンドアップ vanguard。
โคตรจะอย่าใบ
私のターン、ドロー。
Draw ซึ่งไปไหนก่อนได้เล่นก่อนจริงด้วย
ライド。
ไล่
スキル発動。
skill
โอ้
ขอมลงมาถูกไล่ครับ
เฟรแรก
แล้วก็จบ turn
ターンエンド。
ต่อเทิร์นของฉัน
スタンドドロー。
สัวไพ่เอาล่ะงั้นฉันขอร้ายเป็นน้องคนนี้
ライスキル発動。
สกิลเกรดศูนย์มาถูกร้ายทับซูพีเรียคอลงมา
スペリオルコール。
ตรงนี้ เนื่องจากเขายืน8,000ดังนั้นเล่นแค่นี้แหละใช้บูสต์โจมตี
vanguard にアタック。
อืม
11,000 เท่านั้น
ไม่ป้องกัน
ノーガード。
ドライブチェック。
เช็คเดดไรโอ้โห
บ้าเอ้ย
พร้อมแล้ว
ダメージチェック。
damage check ไม่มี trigger
อู้ ทางนายพลไซฟริก
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
Draw โอ้ย
ライド。
Ride Vanguard แล้วก็ battle โจมตี vanguard
vanguard にアタック。
แรงเหลือเกินไม่ป้องกัน
ノーガード。
ドライブチェック。
Drive check ไปที่หนึ่งไม่มี trigger
ダメージチェック。
Perfect guard
ターンエンド。
スタンドドロー。
เข้าเทิร์นของฉันตัวไพ่จากนั้น
ライ
กลายเป็นจิงเจอร์แบทเทิลใช้บูสต์โจมตี
vanguard にアタック。
อืม ไม่ป้องกัน
ノーガード。
ได้แล้ว
ドライブチェック。
Critical
クリティカルトリガー。
โอ้โห
Trigger ได้ไม่ได้ไม่รู้โอ้ไว้ก่อน
บาย
クリティカルプラス。
ดันดำไปซะ
パワープラス。
ได้ตอนจังหวะอย่างนี้เนี่ยนะ
นี่นายก็ทำงี้กับฉันตลอดนะ
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
โอ้ critical trigger
เออ ขอบคุณมาก
ชี้พลัง vanguard
クリティカルプラス。
เอาเลยอีก
ขอ
パワー
ใบหนึง
ฮิ้วหน่อยหนึ่งใบ
ダメージチェック。
อ่ะไม่มี
นายจะได้ตอนจั่วไงล่ะ
ターンエンド。
คงไม่ได้หรอก
私のターン、ドロー。
Draw
ไปกันจะเป็นปกคลิป
ライド。
Ride Vanguard ใส่ฟรีด
ฝั่งไหนพ้น
แล้วก็ ขอ Juggernaut Battle ให้ Juggernaut โจมตี vanguard skill Juggernaut เมื่อโจมตี
ヴァンガードにアタック。スキ ル発動。
soul blast หนึ่งใบพลังเพิ่มขึ้น5,000
パワープラス。
จบการต่อสู้มุดกองสินะ
ใช่แล้วจบการต่อสู้เข้ากอง
กลับนี่ไปแค่นี้แหละ
เมื่อจบการต่อสู้เอามันเข้ากอง
スキル発動。
กลับไปพักนอกสนามซะ
เดี๋ยวก็จะคอมาใหม่ใช่ไหมล่ะ
vanguard にアタック。
โจมตี vanguard skill เมื่อถูก boost ด้วย
スキル発動。
Spike Brother พลังเพิ่มขึ้นอีก 3,000
パワープラス。
อืมยอดเยี่ยมจริง
ได้แล้วเกรด
ไม่ป้อง
3
ドライブチェック。
เป็นบัตที่อ้อย
ใบที่หนึ่ง
クリティカルトリガー。
critical trigger
โอ้โห
คีพลังให้ vanguard
クリティカルプラス。パワープラス。
ให้ใบเกรดสามให้จะศูนย์
ドライブチェック。
ใบที่สอง เฮ้ยอะไรวะ
นายนี่ชอบน้ำลาย
เกรด 3ตั้ง 17ใบเลยนะ
ไม่เกรดสามฉัน
ダメージチェック。スタンドトリガー。
แต่ทิกเกอร์
อ่าฮะ stand trigger
เอาตอนนี้งั้นนะ
ชิ
ไรประโยชน์ที่สุด
เกรด3ตั้ง17ใบ
ターンエンド。
ไม่ออกเลยสักใบ
ドロー。
เจียดซิก
GX
เดี๋ยวไส้เต็ม
เกรด3ก็ใส่เยอะเหมือนกันนี่ทำไมยังไม่ขึ้นมา
โอ้แล้วตัวที่ขึ้นโน
อ่าฮะ
ปัญญานิ่มสิ้นดี
เกรด3ก็ใส่เยอะเหมือนกันแท้ๆแต่ใบนั้นขึ้นเป็นใบเดียวเนี่ยนะ
นี่ สล็อตทิกเกอร์ไปแล้วก็ไร เนี่ยฉันก็จะเล่นในแบบของฉันนี่แหละคอ
コール。
สกิล เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งใบ
スキル発動。
ค้นหาการ์ดจากกองเข้าโซ
コール。
ข้อ สกิลทำงาน
スキル発動。
ดูดตัวเริ่มเข้าไป แล้วก็เอาน้องตีฮิต
スペリオルコール。
ออกมา
ฉันคงไม่ให้มันฮิตหรอก
コール。
ไหนก็ต้องให้สักข้างอยู่ดี
เฮ้ย
<laughs> แบทเทิล เอาแล้วนะโจมตี vanguard
อืม ป้องกัน
ガード。
นายทนได้ก็แค่ไหนเชียวแฟรงกี้กล้วยหอมพุง
ฉันจะทนได้ไหม ก็ขึ้นอยู่กับว่านายจะเปิดเจออะไร
มันก็ต้องเป็นทริกเกอร์อยู่แล้ว
เฮ้ย
บวก2,000มาโจมตี vanguard
อืมไม่ป้องกัน
ノーガード。
ดูซะใบที่หนึ่ง ดรอทริกเกอร์
เฮ้ย ตอนจะเป็นปกติก็ไม่ค่อยเช็คได้อยู่แล้ว ทำไมตอนจับแปลกๆชอบออกตลอดเลย
ドライブチェック。
ฮ่า
スタンドトリガー。
แปดทริกเกอร์ ฉันเห็นด้วย <laughs> ถ้าเขาได้ทริกเกอร์ค่านั้นจะเป็นหมันทันที ถ้าทริกเกอร์ออกก่อนฉันจะให้ข้างหนึ่ง
ダメージチェック。
ไม่มี trigger
โอ้ เอาละเกรดสาม
โน
vanguard にアタック。
นะ ขอหน่อย
เอาไป ค่านั้นเยอะเดี๋ยวปล่อยให้
ガード。
เฮ้ยนายจะโดนลูป ถือว่านายจะได้ trigger ออกมา
vanguard に
น่าจะได้ฮิวหรือมั้งรอบนี้
アタック。
<laughs> แต่ไม่นายมั่นใจอย่างนั้น
ไม่ป้องกัน
ノーガード。
เราไปซะ
ダメージチェック。
<laughs> ไม่มี
นายต้องเสียการในมือป้องกันเพิ่มอีกสักหน่อยนะวิดได้มันนี่สกิลฮัสโด คาร์บลัส แล้วก็นำตัวเองเข้าสู่โซ่เป็นคอส
スキル発動。
มาเลยน้องหลู
スペリオルコール。
สกิลน้องหลู
スキル発動。
เอาหัวมันนี่แหละเข้าโซ ในการที่จะคอมาก็คือ
เกรดสอง 9,000
อืม
スペリオルコール。
ถูกต้องครับ สกิลมันลงมาจากโซบวกอีก3,000
スキル発動。パワープラス。
ใช้บูสโจมตี
vanguard にアタック。
21,000
อืม เอาไปเลยป้องกัน
โอ้โห
ガード。
เป็นเกียรติที่ได้ดันแดม ผ่านเทิร์นฉันแล้ว
ターン
私のターン、ドロー。
ดรอ อืม
ท่านไปซิ
ฉันมั่นใจว่าฉันจะเปิดเจอเกรดสาม battle
ヴァンガードにアタック。
โจมตี vanguard
ให้สั่งมันหน้าโหนกเหลือเกิน
skill เมื่อถูก boost ด้วยสไปบาเทอร์พลังเพิ่มขึ้น3,000
スキル発動。パワープラス。
ว่านายจะกดตัวเริ่มเอาเพอร์เฟกต์การ์ดซะอีก
อืมยังก่อน
งั้นก็
เว้ย
ガード。
สองใบ
ドライブチェック。
สองได้เข้า
พีจีไป
クリティカルトリガー。クリティカルプラス。
ขี้พลังให้ vanguard ทั้งหมด
パワープラス。
มันไม่มีทางหรอกแน่
อีกใบหนึ่งเท่านั้น
ที่มันจะเป็น
โอ
เออ้ นายนี่โมเหม็นมาตลอด ตอนนี้ไม่ใช่
ターンエンド。
แต่นั่นน่ะฉันแตะได้คนเดียว
僕のドロー。
รอ อะไรวะ เดี๋ยวฟัก
เบ้ยเกรดสามก็ใส่มาตั้งเยอะ ไม่ขึ้นเลยสักใบ
รู้สึกก็เหมือนกัน
ปาโซ่สุดๆไปเลย
เปลี่ยนปกคลิปซะ แวตเทิล เอาละ ถอยฮิสหน่อย
vanguard にアタック。
ถ้าฉันคงให้หีบไม่ทันแล้วมั้ง
ฮิตตาย
ไม่ต้องละมั้งล่ะ มันคงไม่หีบอีกแล้ว
ガード。
เฮ้ย กันดำโจโฉกันตก น้องเอสดี
SD
เอสดีกันดำโจโฉ
vanguard にアタック。
เอาละสกิลโจมตีวันนี้กาทำงาน
発動。パワープラス。
ป้องกัน
คีคีปาข้าง
ドライブチェック。
อ้าวเข้ามาเลย
เฮ้ยคันเซนกาโด
นี่
ドライブチェック。
เซคันเช็คเกอร์ โห ไม่มีทริกเกอร์ ผ่านเทิร์นฉันแล้วล้อเล่น
ヴァンガード
<laughs>
アタック。
<laughs> ลืม
เกือบแล้วนะ
เดี๋ยวนะ
ป้องกัน
เฮ้ยทำไมนายไม่ใส่ฮิวใบนั้นล่ะ
มันยังไม่มี
<laughs>
ターンエンド。
อยากให้มา
私のターン、ドロー。
อยากให้มาไว
รอเฮ้ย
ๆเฮ้ย
ไรเดอร์วันการ์ด
ライド。
มาแล้วสินะ
ใช่แล้ว
ดัส
แบทเทิล
<laughs>
โจมตี vanguard
vanguard に
เอาละ skill trade มือทำงาน
ใช้ความสามารถ vanguard ทำงาน
スキル発動。
เมื่อโจมตีเอ๊ะเมื่อมันถูก boost ด้วยสไปบาเทอร์พลังเพิ่มขึ้น
パワープラス。
3,000กับอีกความสามารถหนึ่ง Limit Break ความสองเอาการ์ดในมือ2ใบเข้า soul
リミットブレイク。
และจากนั้นก็เลือกการ์ดจากใน deck 2ใบแล้ว call มาขอเป็นจักเกอร์นอต ทั้ง2ใบ
ペリオルコール。
นายนี่มันโลภมากจริง
Power
เฮ้ยไลค่า skill ทำงาน
ตาย
การในมือหนึ่งใบ
スキル発動。
กลายเป็นการป้องกันสมบูรณ์ขันเส้นกาโด
ได้แล้ว double critical
完全ガー
ドライブチェック。
trigger
เฮ้ยอะไรนะ จะก็มีกาอยู่ดีนั่นแหละ
ドライブチェック。
no
ไม่มีหรอก
ให้ตายเถอะพี่งี้ ดันเช็คเจอเกียร์สามซะงั้น
เฮ้ยยินดีต้อนรับของโลกของคนอับดวง
ヴァンガードにアタック。
โจมตี vanguard skill เมื่อโจมตี soul blast หนึ่งใบ
スキル発動。
พลังเพิ่มขึ้น5,000เมื่อจบการต่อสู้เอามันเข้ากอง
パワープラス。
ยอดเยี่ยมจริง ไม่ป้องกัน
ノーガード。ダメージチェック。クリティカルトリガー。
โอ้โห
อ่า ไอ้แวน
クリティカルプラス。パワープラス。
กลับเข้ากองไปซะ
スキル発動。
โจมตี vanguard skill soul blast หนึ่งใบ
ヴァンガードにアタック。スキル発動。
เพิ่มพลังอีก5,000จบการต่อสู้เอามันเข้ากอง
パワープラス。
ลำบากใจจังเป็น ป้องกัน เก็บไว้ปล่อย
เว้ย ชิ
ガード。
ปิ้ง
เข้ากองไปซะ
スキル発動。
เก็บไว้เล่น turn หน้างั้นสินะ
ใช่แล้วถ้าฉันรอดไปได้นะ
僕のターン、
ก็ถ้านายมี turn หน้าน่ะนะ
ドロー。
เธอหน้านะ มีเสมอ
ไรอีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ย ทำไมกัน ทำไมถึงไรอีกครั้งหนึ่ง
เอาโซ
<laughs>
จะทำให้การตัดสินใจของนายมันยากขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วกันนะ
こう。
บัตเทิล
เอ้ย
vanguard にアタック。
เริ่มต้นด้วย15
ห้า20,000
การ์ดในมือ3ใบนะ ขอดูหน่อยเถอะ แน่นอนว่าการ boost ครั้งนี้
ヴァンガードに
บวก2,000
ถ้าฉันรอดตานี้ได้ตาหน้า
スキル発動。
ตายเสร็จฉันแน่
パワープラス。
โอ้ก็ขนายรอดแต่นะ
Perfect Guard ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบฉันขอทิ้งเป็นใบนี้
発動。完全ガード。
สกายไดเวอร์
ドライブチェック。
<laughs>
ドライブチェック。
โอ
อีกที
้ เอาล่ะ
ไม่เป็นไร
ขอแค่ ฉันรอด turn นี้ขอแค่เปิดเจอ heal trigger หนึ่งใบใน deck
vanguard にアタック。
นายต้องใช้การ์ด 2ใบในการดำเนิน quest นะบอกก่อน
ขอแค่ heal trigger เท่านั้น
ノーガード。
ไม่ป้องกัน
ダメージチェック。
ฮิวทิกเกอร์
critical trigger
อีกใบหนึ่งมันอะไรกันแน่
嘘。
เป็นเกณฑ์1 8,000แล้วนี่ก็จะเป็น deck Spy Brother ที่ผมจับขึ้นมา ต่อไปก็จะเป็นตัวเริ่มที่มีความสามารถก็คือเมื่อมันถูก ride ด้วย Spy Brother สามารถ call มันลงมาได้ และความสามารถที่ 2 ของการ์ดใบนี้ก็คือคว่ำหนึ่ง retire ตัวมันเอง หาการ์ดจากใน deck หนึ่งใบที่เป็นเกรด1หรือต่ำกว่าของ Spy Brother แล้วเอาขึ้นมือ แล้วเกรด0ใบต่อไปเป็น Critical Trigger ก็จะมีความสามารถก็คือเอามาเข้า soul ถ้า van เราเป็น Spy Brother สามารถหงาย dam ได้1ใบ เกรด1ต่อไปเป็น Perfect Guard แล้วก็เกรด1วานิลา เกรด2วานิลา กับเกรด2ใบสุดท้ายที่มีความสามารถก็คือเมื่อโจมตีสามารถ soul blast 1ใบ เพื่อให้มันพลังเพิ่มขึ้น 5,000 และเมื่อจบการต่อสู้เอามันกลับเข้ากองและสับ deck ต่อไปก็จะเป็น Dudley Emperor ที่มีความสามารถแรกคือคว่ำ2เมื่อมันโจมตี vanguard เลือก Spy Brother จากในมือ2ใบเอาเข้า soul แล้วก็หา Spy Brother จากใน deck 2ใบ call ลงมาในช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ กับอีกความสามารถที่ 2 เมื่อมาถูก boost ด้วย Spy Brother พลังเพิ่มขึ้นอีก 3,000 เกรด3ใบต่อไปที่มีความสามารถก็คือ เมื่อเข้าสู่ช่วง main phase soul charge 1ใบพลังเพิ่มขึ้น 2,000 กับมีความสามารถต่อไปของการ์ดนี้ก็คือ soul blast 8คว่ำ5เมื่อโจมตี hit vanguard ดูการ์ดใบสูตรจากใน deck ของเรา 5 ใบ แล้วก็เลือก Spy Brother จากในนั้นทั้งหมดแล้ว call ลงมา ต่อไปก็เป็นการ์ดเกรด3ใบนี้ที่มีความสามารถได้ก็คือเมื่อมันเช็คเจอการ์ดเกรด3ที่เป็น Spy Brother call การ์ดใบนั้นลงมาช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ได้ ต่อไปก็เป็นการ์ดใบนี้ที่มีความสามารถแรกก็คือต่อไปก็เป็นใบนี้ที่มีความสามารถแรกก็คือ ถ้าในสนามเรา vanguard หรือ rear guard ไม่ใช่ Spy Brother พลังจะลดลง 2,000 ความสามารถต่อไปของการ์ดใบนี้ เมื่อมันโจมตี hit สามารถเอามันเข้า soul แล้วก็เลือก Spike Brother จากในมือ1ใบแล้ว call ลงมาได้ ต่อไปก็เป็นจักเกอร์นอตที่มีความสามารถแรกก็คือ ถ้าเราไม่มีการ์ดที่เป็น Spike Brother อยู่ในช่อง van หรือ rear พลังจะลดลง 2,000 และความสามารถต่อไปของการ์ดนี้ก็คือ soul blast 1ใบเมื่อมันโจมตี พลังจะเพิ่มขึ้น 5,000 และเมื่อจบการต่อสู้เอามันเข้ากองและสับกองการ์ด และนี่ก็จะเป็น deck ของเบรฟคุง deck เพลมูน โดยตัวเริ่มก็จะเป็นตัวนี้ที่มีความสามารถแรกก็คือเมื่อมันถูก ride ทับด้วยเพลมูนสามารถ call มันลงมาได้ กับความสามารถที่2คว่ำหนึ่งเอามันเข้า soul ถ้า van เราเป็นเพลมูนเลือกการ์ด1ใบจากใน soul ที่ไม่ใช่ตัวมันเองแล้ว call ลงมา และเกรดศูนย์ใบต่อไปก็จะเป็นใบนี้ที่มีความสามารถคือเอามันเข้า soul เลือกเพลมูน1ใบพลังเพิ่มขึ้น 3,000 แล้วก็ trigger ใบต่อไปที่มีความสามารถเอามาเข้า soul ถ้า van เราเป็นเพลมูนหงายการ์ดจาก damage zone 1ใบ ต่อไปก็เป็นใบนี้ที่มีความสามารถก็คือเมื่อมันเข้าสู่ช่อง rear guard เอา rear guard เพลมูนใบอื่น1ใบเอาเข้า soul แล้วเลือกการ์ดใน soul 1ใบ call ลงมาที่ไม่ใช่ตัวมันเอง ต่อไปก็เป็นเกรดหนึ่งใบนี้ที่มีความสามารถก็คือ เมื่อมัน boost และโจมตี hit vanguard คว่ำหนึ่งเอาตัวมันเข้า soul เลือกการ์ดใน soul 1ใบที่ไม่ใช่ตัวมันเองแล้ว call ลงมา ต่อไปเป็นเกรดหนึ่งใบนี้เมื่อเข้าสู่ช่อง van หรือ rear soul charge 1ใบ Perfect Guard แล้วก็เกรด2ใบแรกใบนี้ที่มีความสามารถคือเมื่อเข้าสู่ช่อง van หรือ rear soul charge 1ใบ เกรด2ใบต่อไปใบนี้ที่มีความสามารถเมื่อมันเข้าสู่ช่อง rear guard จาก soul ถ้า van เราเป็นเพลมูนพลังเพิ่มขึ้น 3,000 ต่อไปก็เป็นเกรด2ใบนี้ที่มีความสามารถก็คือคว่ำหนึ่งเมื่อมันเข้าสู่ช่อง van หรือ rear ถ้า van เราเป็นเพลมูนหาการ์ดจากใน deck ที่เป็นเกรด2หรือต่ำกว่าและเอาเข้า soul ต่อไปก็เป็นเกรด2ใบนี้ที่มีความสามารถก็คือเมื่อมันโจมตี hit vanguard คว่ำหนึ่งเอามันเข้า soul เลือกการ์ดจากใน soul 1ใบ call ลงมาที่ไม่ใช่ตัวมันเอง ต่อไปก็เป็นเกรด3ใบนี้ที่มีความสามารถก็คือเมื่อมาโจมตีถ้า van เราเป็นเพลมูนพลังเพิ่มขึ้น 2,000 ต่อไปจะเป็นการ์ดหลักของเบรฟคุงซาเรียที่มีความสามารถก็คือ เมื่อการ์ดใบนี้เช็คเจอการ์ดเกรด3 clan เพลมูนเลือก rear guard เพลมูนเกรด3หรือสูงกว่า1ใบเอาเข้า soul แล้วก็เลือกการ์ดเพลมูน1ใบจาก soul call ลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ และความสามารถที่ 2 ของการ์ดใบนี้เมื่อมันถูก boost ด้วย clan เพลมูนพลังเพิ่มขึ้น 3,000 เกรด3ใบต่อไปเป็นใบนี้ที่มีความสามารถก็คือ เมื่อเข้าสู่ช่วง main phase soul charge 1ใบดูการ์ดใบบนสุดจากใน deck ของเรา1ใบเอาไว้บนหรือล่างก็ได้ ความสามารถที่ 2 ของการ์ดใบนี้ก็คือคว่ำ5 soul blast 8เอา rear guard เกรด1หรือต่ำกว่าของคู่แข่งทั้งหมดเอาเข้า soul และเกรด3ใบสุดท้ายเป็นอลิสที่มีความสามารถเมื่อมาโจมตี hit vanguard คว่ำหนึ่งเอามันเข้า soul แล้วก็เลือกเพลมูนจากใน soul 1ใบ call ลงมาที่ไม่ใช่ตัวมันเอง แล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันวันหน้า บ๊ายบาย